สวัสดีครับ สาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้ เสนอ คำว่าแนวคิดเชิงวิพากษ์ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเราเป็นเสรีประชาธิปไตย ความคิดเชิงวิพากษ์มีความก้าวหน้าค่อนข้างมาก ถูกใช้ถูกทำซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในโลกของวิชาการ และโลกของการบริหาร ท่านผู้ชมครับว่ากันถึงที่สุดแล้วแนวคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่พัฒนาการในยุคกรีก ถ้าเราศึกษาพัฒนาการการเมืองของกรีกเราจะเห็นมีการวิพากษ์ระหว่างนักวิชาการนักปรัชญานักเมธีการเมืองรุ่นพี่กับรุ่นน้องรุ่นน้องก็วิพากษ์รุ่นพี่แนวคิดคนนี้เสนอขึ้นมาต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็จะถูกอีกคนหนึ่งมาวิพากษ์อันเนี้ย ท่านผู้ชมครับก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆความคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากตรงที่ว่ามันก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ชุดความรู้ใหม่แนวคิดใหม่ๆมันจะเป็นประโยชน์เพื่อการอธิบาย ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวคิดวิพากษ์โดยเฉพาะที่เน้นทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะมีมุมมองในการมองการเมืองที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นวิพากษ์การเมือง จากแนวคิดเดิมจึงเป็นเรื่องที่มวล จึงเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมและมีการกระทำกันอย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเวลาเราพูดถึงขบวนการเสรีไทยเนี่ยแนวคิดเดิมก็จะบอกว่าเสรีไทยก็คือกระบวนการของการต่อต้านญี่ปุ่น แต่ว่ามีแนวคิดเชิงวิพากษ์ศึกษาแบบใหม่วิพากษ์แบบใหม่ว่าจริงๆแล้วไอ้ต่อต้านญี่ปุ่นก็เป็นประเด็นหนึ่งละแต่ว่าการต่อต้านเผด็จการทหารอย่างเงี้ย เพราะว่าแนวคิดต่อต้านเผด็จการทหารก็คือแนวคิดเชิงวิพากษ์แนวคิดที่ว่า เสรีไทยคือต่อต้านญี่ปุ่นเพราะงั้นความรู้เกี่ยวกับการวิพากษ์เนี่ยมันจึงต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันจะเป็นประโยชน์มากๆในการสร้างองค์ความรู้หรือสร้างมุมมองหรือสร้างกระบวนการความรู้ความเข้าใจในทางวิชาการ ประเด็นที่อยากจะตั้งข้อสังเกตครับท่านผู้ชมครับการวิพากษ์นั้นทางวิชาการปัจจุบันนี้การวิพากษ์มันถูกนำมาใช้เช่นวิพากษ์พฤติกรรมการบริหาร วิพากษ์การทำงานของผู้มีอำนาจ ตรงนี้นะครับระมัดระวังเพราะว่าการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันเป็นการคิดที่อยู่ในบริบททางวิชาการผมเขียน paper ขึ้นหนึ่งชิ้นผมเขียนรายงานวิจัยขึ้นหนึ่งชิ้นคนโน้นวิพากษ์คนนี้วิจารณ์คนวิจารณ์อันนี้ครับมันจะเกิดแง่มุมใหม่และทำให้งานวิจารณ์วิชาการของผมเนี่ยมันมีความรอบคอบขึ้นในขณะเดียวกันนักวิชาการคนอื่นก็จะได้งานวิชาการที่ต่อยอดจากผมไป มันจะดีฮะแต่ถ้าไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดวิพากษ์วิจารณ์อธิการบดีวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมการบริหารราชการอันนี้ก็ทำได้แต่นั่นไม่ใช่วิพากษ์ในทางวิชาการครับเพราะวิธีการตรงนี้จึงระมัดระวังมากไอ้นั่นไม่ใช่วิพากษ์ในทางวิชาการ การวิพากษ์แบบนี้บางครั้งมันจะสุ่มเสี่ยงกับการอิจฉาริษยานะครับ การอิจฉาริษยากับการวิพากษ์วิชาการวิพากษ์วิชาการนะครับหรือแนวคิดเชิงวิพากษ์มันจึงเป็นเหมือนกับ สองประตูที่อยู่ใกล้ๆกัน ทำให้ดีนะครับมันจะเกิดคุณค่ากับวิชาการแต่ทำให้ดีเหมือนกับคุณกำลังอิจฉาริษยาแล้วก่อให้เกิดอคติก่อให้เกิดความขัดแย้งได้การวิพากษ์มันจะต้องวิพากษ์สร้างสรรค์เพื่อไปสร้างองค์ความรู้เพื่อจะพัฒนาต่อยอดแล้วแลกเปลี่ยนกันสิ่งนี้คือจุดใหญ่ใจความของการ วิพากษ์ทางวิชาการครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ